อีกเหตุการณ์ก็อันนี้งงงงงมากครับเพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านคูบอนนะฮะย่านคูบอนแถวแถวคลองสามวากรุงเทพมหานครนะฮะชื่อว่าคุณตูนคุณตูนเนี่ยเขาบอกว่าไปนั่งดื่มกินกันปกติเลยพอดื่มเนี่ยปกติแล้วคนดื่มก็ต้องปวดปวดฉี่นึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็กำลังจะลุกไปฉี่ที่ห้องน้ำที่อยู่ด้านซ้ายของตัวร้านเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนี้นะฮะ
อะลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
คุณตูนนั่งอยู่แล้วก็ลุกออกไปฉี่เนี่ยเปิดประตูไปแล้วฮะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งลุกตามเห็นไหม
เออ ตามไปเลยเนี่ยเปิดประตูไปแล้ว
อะไรลุกตามไปแล้วฮะ ก็เดินไปทางเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับนี่คุณตูนเลี้ยวเข้าไปทางห้องน้ำแล้วแล้วผู้ชายคนที่เดินตามเห็นไหมฮะ
อือฮึ
ในมือวงไว้ให้ถือที่คีบน้ำแข็ง
อือฮึ
อ่าแล้วก็เดินตามคุณตูนเข้าไปยังห้องน้ำนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ ไม่รีบไม่ร้อนนะ ค่อย ๆเดินด้วย
ถ้าดูถ้ายังเล่าไม่จบเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเขาก็คงไปฉี่ด้วยกัน
แล้วจะถือที่คีบน้ำแข็งไปทำไมล่ะ
อาจจะไปขี้ผาอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูช็อตหลังจากที่เขาเข้าห้องน้ำกันทั้งคู่
อือฮึ
คุณตูนอะวิ่งออกมานี่ดูนะฮะแล้วมือเนี่ยกำที่คอเห็นไหม
นี่ไง โอ้โฮ ค่ะ
กำที่ท้ายทอยแล้วไอ้คนเดิมก็เดินออกมาแบบปกติ
มือ มือเปล่าแล้วด้วย
นี่คุณตูนวิ่งกลับมาที่ที่ร้านเลยนะฮะเข้าไปแล้วคุณผู้ชมฮะฝั่งคนที่เราชี้ว่าเป็นคนก่อเหตุเนี่ยเดินตามคุณตูนเข้าไปแล้วเอาที่คีบน้ำแข็งอะไปแทงคอเขา
ค่ะ เอ๊ะ นี่ไงคุณตูนวิ่งเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย มาถึงหน้าเวทีเลยเนี่ย
บอกนักร้องเลยอะ
เออ เนี่ยแล้วผู้ก่อเหตุไม่ได้ตามเข้ามาแล้วนะคะ เดินผ่านหน้าร้านหายไปเลย
เนี่ยแล้วเขาก็งงว่าอะไรอะนั่งคนละโต๊ะไม่รู้จักกัน
ไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะกันนะแล้วคุณตูนบอกก็แค่ปวดฉี่แล้วก็เดินไปฉี่ที่ข้างๆร้าน
อือฮึ
แล้วเขาก็เดินตามเอาที่คีบน้ำแข็งแทงคอเนี่ย
เอ๊ย คนเรา
แล้วไปเลยนะฮะหายไปเลยเหตุการณ์นี้สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาตอนห้าทุ่มนะครับคุณผู้ชมฮะน้องเบตตี้จุธามาทีมข่าว Workpoint ไปคุยกับคุณตูนมาคุณตูนเนี่ยเป็นหนุ่มอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับเขาบอกว่าไปร้านนี้ครั้งแรกไปกับรุ่นพี่ครับสั่งเครื่องดื่มกินตามปกตินั่งฟังเพลงไปด้วยตอนห้าทุ่มปวดฉี่ก็เลยเดินออกไปห้องน้ำที่เหลือคือตามวงจรปิดเลยผู้ชายคนนี้พอมาตรวจสอบจากวงจรปิดดีๆลุกขึ้นพร้อมกับผมเลย
อือฮึ
คือผมลุกปุ๊บจากโต๊ะเนี่ยเขาลุกตามแล้วเดินตามแล้วก็ไปแทงคอเขาคำถามคือคุณผู้ชมฮะตอนแรกที่ตัวของคุณตูนบอกว่าโดนแทงคอโดนเอาที่คีบน้ำแข็งแทงคอเนี่ยเขานึกว่าเขาโดนต่อย
ค่ะ อือฮึ
เขาหันไปถามไอ้คนแทงเนี่ยบอกว่าพี่พี่ต่อยผมทำไมแต่ปรากฏว่าพอคุณตูนหันไปปั๊บเนี่ยโดนแทงอีกทีฮะ
อืม โอ้โฮ
เขาบอกตอนนั้นเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเฮ้ยเลือดไหล
คือต้องนึกถึงที่คีบน้ำแข็งที่มันจะมีหลายแบบใช่ไหมคะที่คีบแบบถูก
ครับ
ๆ หน่อย ตรงปลายมันจะมน
เออ แหลม
ๆ นะมันจะมีแบบถูก
เออ
ๆ ที่ตรงปลายมันมน ๆแต่แบบว่าถ้าเป็นที่คีบแบบรุ่นใหม่สวย
ครับ เออเออ
ๆอะ เป็นอลูมิเนียมอย่างงั้นน่ะ ตรงปลายมันจะเป็นปลายตัด แล้วก็ข้าง
อันเนี้ย
ๆ เป็นหยัก
อันเนี้ยไม่แน่ใจว่า ทู่หรือแหลมแต่ที่แน่ๆผมเห็นแผลแล้วเวอะเลยฮะ
แต่ อะฮะ โอ
เวอะจริงๆเนี่ยโดนแทงไปสองทีนะครับ
้
เจ้าตัวบอกว่าพอเริ่มรู้สึกว่าเลือดไหลเนี่ยก็ตกใจมากแล้วก็รีบวิ่งกลับไปที่ร้านไปขอความช่วยเหลือจากนักร้องบนเวทีก็ตามภาพวงจรปิดที่เห็นส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุอ่ะหายไปแล้วฮะ ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนั่งห่างกันในร้านเนี่ยแค่ สี่ห้า เมตรเท่านั้นเอง
อื้อฮือ
ฟังดูหน่อยนะครับ
สองชั้นคือ ชั้นข้างในรู้สึกว่าอันตรายมากรู้สึกว่าที่แรกที่เขาทำก็คือมาเล็งที่คอเลยอะก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องการฆ่าเราทำไมในเมื่อ ตัวเราไม่ทำอะไรเลยเราก็นั่งดื่มกินของเราปกติกับพวกกับรุ่นพี่ครับก็คือคุยกันปกติไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่มีการมองหน้านี่คือเขาดูมีอายุมากครับแล้วก็ดูจากประวัติเขาก็คือแบบก็คือคนทำงานมีธุรกิจเป็นของตัวเองมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขา ไม่มีไม่มีเหตุผลที่เขาจะทำเราอย่างเงี้ยแต่พอเขาทำก็รู้สึกว่าเขาต้องการฆ่าเราทำไมวะเราเราแค่อยู่เฉยๆของเราอะไรเงี้ย
อืมวันนี้ทีมข่าว Workpoint ไปตรวจสอบในบริเวณที่เกิดเหตุต่อนะฮะคือร้านนี้เปิดกลางคืนนะคุณตาลกลางวันไม่ได้เปิดนะฮะแต่ว่าจะอยู่ในโซนของห้างห้างดัง
ค่ะ ค่ะ อืม
ย่านคูบอนแล้วกันคุณผู้ชมครับวันนี้แม่บ้านทำความสะอาดของทางห้างสรรพสินค้าเนี่ยเธอก็บอกว่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและจากวงจรปิดนะครับรู้ว่ามีคนถูกแทงเขาบอกว่าตอนนี้เจ้าของสถานบันเทิงดังกล่าวแม้ว่าเขาจะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เขาดูแลคุณตูนผู้เสียหายเป็นอย่างดีทั้งเป็นคนพาไปหาหมอทั้งเป็นคนพาไปแจ้งความแต่อีกท่านหนึ่งคือรปภ.ห้างครับที่ต้องเฝ้าอยู่ตอนนั้นด้วยพี่สำโรงนะฮะพี่สำโรงบอกว่าตอนที่เกิดเหตุผมเนี่ยเดินไปทำธุระในห้องน้ำพอดี
ค่ะ อือฮึ อืม
ได้ยินเสียงตะกุกตะกักกุกกักกุกกักคล้ายกับคนกำลังหยอกล้อกัน
ค่ะ
ไม่หยอกแล้วพี่สำโรงแทงคอนะฮะเขาบอกเขาเขาฟังอยู่ในตอนนั้นมีเสียงปิดประตูก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งทำธุระในห้องน้ำเสร็จเดินออกมาโอ้โหรอยเลือดเป็นทางยาวเลยฮะก็เลือดคุณโตนั่นแหละนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเอาจริงๆห้างตรงนี้มันเป็นเหมือน community mall
ค่ะ
มันสงบมากเด็กเล็กเยอะแยะกลางวันกลางคืนก็มีร้านนี้เขาอยู่กันแบบไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้กันมาก่อนเลยครั้งนี้คือครั้งแรกครับ
แทง ส่วนซ่อมไอ้ที่ว่าคีบน้ำแข็ง
จ้ะ
ห้าทุ่มเข้าห้องน้ำ
อา
ปวดอืออยู่พอดีทำธุระส่วนตัว
ค่ะ อืม แล้วเราได้ยินเสียงอะไรอะคะตอนนั้น?
เสียงเหมือนประตูก็เหมือนคนหยอกกันเนอะเราก็ไม่คิดว่าเป็นการแทงกัน
อืม อืม
ครับเขาก็ไม่ได้ทะเลาะวิวาทอะไรนะเขาเปิดประตูเข้าไปก็ยังเหมือนวิ่ง
อืม อา
วิ่งออกมาเงี้ยอึกกักอึกกักแค่นั้นเองเรื่องปกติของการกินเหล้าเนาะก็มีมั่งแต่ไม่ถึงกับว่ากันแทงกันอะไรกันอย่างนี้ไง
คุยกับ เออ เราได้คุยกับผู้เสียหายบ้างไหมอะพี่?
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยเลยครับ
ตำรวจสน.
อืม
คันนายาวในพื้นที่ก็ยืนยันกับทีมข่าว Workpoint ว่ารู้ตัวคนก่อเหตุนะฮะมือแทง จะบอกว่าอะไรดีมือมีดก็ไม่ใช่มือที่คีบน้ำแข็ง
<chuckles> ค่ะ
คนนี้นะฮะแต่ไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้ตำรวจจะออกหมายเรียกเพื่อให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ
โอ้
ประเด็นคือว่ามีรายงานมาบอกว่าวันนั้นน่ะเฮียแกเนี่ยคนก่อเหตุคนเนี้ยคนเนี้ยนะฮะแกหงุดหงิดอยู่ที่ไปอยู่ที่ร้านน่ะ
อืม ค่ะ
เนื่องจากทะเลาะกับแฟน
คือสง
งอนกับแฟนอยู่
สงสัยว่าเฮียเนี่ยเข้าไปในร้านเนี่ยไปกับใครไปคนเดียวเหรอ
อืม
ใช่ไหม เพราะว่าคุณตูนเองก็ไปกับเพื่อนกับรุ่นพี่
ไปกับเพื่อนเขาไปรุ่นพี่
อ่า แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำคนเดียวแล้วเฮียคนนี้ไปกับใคร
ครับ
อยู่ๆเห็นคนลุกไปห้องน้ำก็ถือที่คีบแล้วเดินตามไปแทงเลยเนี่ยนะ
เขาบอกกันว่าเฮียแกงอนกับเมียอยู่กับแฟนอยู่
อ่าฮะ
ก็คงหงุดหงิด
แล้ว แล้วแฟนอยู่ในร้านด้วยไหมไม่รู้อ๋อ
ไม่ได้อยู่ เออแล้วก็ไปแทงคุณตูนนะฮะ
ไม่ได้สิเฮีย
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเขามาพบตำรวจแล้วกันเดี๋ยวคงได้รู้นะครับ
ค่ะ <chuckles>